เสียงจะก้องๆหน่อยนะคะ เพราะว่านี้มาวางตรงเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ลองแล้วมันทำไมเหมือนมันก้องๆนะคะอ่ะกองที่3มาดูกัน อันนี้ โค้ชจำไม่ได้อะชื่อทาโร่ <laughs> เด้งออกมาเป็นพุกเลย ขอล้างไพ่หน่อย อันนี้ก็ไม่ค่อยเอามาใช้นะคะ มันเป็นกระดาษอะ มันจะพังไวนะ มันเป็นการ์ดกระดาษนะคะ มันจะพังไวมาก แล้วถ้าไม่เอามากรีดมันจะติดกัน ส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่นะคะ คนกองที่3มาดูว่าเสน่ห์อะไรที่ใครคนนั้นเขาชอบคุณ Ten of Wands อีกแล้ว ทำไมมีแต่คนบ้างานเนี่ย3กองเลยจ้า นะ เป็นคนที่ fighting เรื่องงานทั้งนั้นเลย Ten of Wands นะ10ไม้ขึ้นมา คุณเป็นคนที่ ชอบทำงาน เน้นหนักไปทางแบบบ้างานมากๆ สุดๆ นะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายสาย working อะนะ โอ้โหว้าว โอ้ Two of Pentacle Two of Pentacle สองเหรียญอาจจะไม่ชัดนะคะ โทษที ภาพมันเป็นแบบ เหมือนจิตรกรวาดภาพ สีน้ำหรือเปล่านะ คุณเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ทำแค่งานเดียว อาจจะมีหลายจ็อบหลายงานนะในชีวิตนะ ไม่ทำงานเดียวแน่นอน คนเลือกกอง3แล้วทำออกมาได้ดีด้วยนะ Six of Wands ประสบความสำเร็จด้วยจ้า ทั้งสองงานที่คุณมีในมือนะคะเขามอง The Hermit คุณอาจจะเป็นชาวราศีกันนะ เดี๋ยวขอพักก่อน คุณอาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะ Hermit นะ และอันนี้คือ6ไม้นะคะ Six of Wands นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในด้าน มีชื่อเสียง อาจจะเป็นคนที่ หน้าตาดีด้วยนะคะทำงานเก่งด้วยนะคะประสบความสำเร็จด้วยทำงานหนักด้วยนะทำหลายอย่างด้วย โอ้โห ครบเลยจ้ะแม่ แม่เจ้ากองนี้นะ คุณเป็นคนที่ perfect man perfect girl หรือเปล่านะคะ เป็นคนที่โหยหาเสพติดความมั่นคงมากๆนะคะกองนี้หนักกว่าทุกกองเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าโดยพื้นฐานของคนราศีกันอ่ะเขาเป็นแบบนี้นะ ตั้งแต่หมอดูไพ่มาเขาจะไม่ค่อย เขาเป็นคนที่ถ้าเรื่องความรักนี่ถ้าเขาตัดสินใจแล้วนะตัดสินใจเลยนะคะตัดสินใจแบบ แต่เขาจะมีจุดอ่อนก็คือเรื่องความรักแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเอาใจลงไปเล่นในความรักนะเพราะฉะนั้นเวลาเขาถอนความรู้สึกหรือเขา เหมือนเขาจะ move ได้เร็วกว่าคนอื่นเนาะ อาจจะมีคิดถึงบ้าง แต่เพราะว่าเขาไม่เอาใจลงไปเล่น เขาจะชอบใช้ logic มากกว่าอารมณ์ แล้วคราวนี้คุณก็จะเห็นว่าคนราศีเนี้ยเขาไม่ค่อยเศร้า sad นานนะคะเขาก็จะมี option ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จะไม่เหมือนชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำเขาจะใช้หัวใจนะคะ ลงไปในความรักความรู้สึก แต่ชาวธาตุดินนี่เขาจะเน้น logic นะซะส่วนใหญ่ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะเด้อ ความรักนะคะ ถ้าจะดีจะให้มันสมดุลจะให้มัน balance ต้องมีทั้งหัวใจแล้วก็ต้องมีทั้งเหตุผลนะคะ ในเวลาเดียวกัน ต้องแยกดูว่าเราเวลาไหนเราควรจะใช้หัวใจพูดกัน เวลาไหนเราควรจะใช้เหตุผลนะคะดิวกันนะแล้วทำให้ชีวิตคู่ของแต่ละคนผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะโค้ชว่านะความรักมันเป็นแบบนี้แหละ มันไม่มีอะไรเยอะหรอก แต่คนเราชอบทำให้มันเยอะให้มันวุ่นวาย ให้มันซับซ้อนนะคะ จริงๆพูดกันตรงๆก็จบไปแล้ว แต่บังเอิญว่ามึงแบบความลับมึงเยอะนะคะ <laughs> โอเค Seven of Wands เจ็ดไม้ คุณอาจจะเป็นคนที่นี่แหละ สูงปี๊ดสูงปี๊ดเหมือนกองที่สองนะคะ ไม่ต้องบอกเลย ถ้าเกิดเป็นราศีนี้ธาตุนี้นะคะ สูงปี๊ดอยู่แล้วนะคะ อะไรสูงคะหมอไม่ใช่ส่วนสูงนะคะ <laughs> สูงปี๊ดก็ไม่ใช่ความดันอีก เป็นการที่แบบคุณชอบอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองมากเกินไปนะ มากเกินไปจนหลายครั้งที่คุณมีกำแพงกับคนอื่นและคนรอบข้าง แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ คุณเป็นคนเก็บตัวนะจริงๆแล้ว เหมือนบางครั้งก็อยากเข้าก็เข้าสังคมเป็นนะ